จูบกับเขาคนเดียวก็พอแล้วครับ
ว่ามันจะมีแค่มีนและแปลนไปชั่วนิรันดร์ไม่มีคู่อื่นแล้ว
อ่ะอย่างคู่เราก็มีประเด็นตรงที่ว่าเราจะไม่เล่นวายด้วยกันทั้งคู่แล้วมันมีกระแสกดดันมาเราคุยกันบ้างไหมหรือว่ายังไง
อ่ะถามแปน
เพราะ
ถามมีมาเยอะ
ไม่เขาไม่พูดก่อนไง
ถามแปนพอรู้
ก็คืออย่างแรกเลยก็คือที่เราไม่เล่นวายเราต้องเคารพแฟนคลับคู่อย่างแรกคือเราไม่ได้จะไม่เล่นเรื่องอื่นผมบอกว่าผมจะเล่นถ้าเป็นคู่มีน
ฮะ ถูกถูก
พีรวิชญ์ครับผมใช่ด้วยความเขาเรียกว่าอะไรซื่อสัตย์ต่อแฟนคลับด้วยครับผม
อ่า อืม
แต่พอมีแฟนคลับบางคนเขาไม่เข้าใจว่าอ้าวไม่ได้ก็เกิดมาจากวายทำไมไม่เล่นวายต่อไป
อืมคือแบบหรือแบบบางคนอ่ะผมก็
เขาอาจจะฟังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย
เออผมก็เห็นมาหรือว่าได้ยินมาว่าแบบเขาบอกว่า
อืม
เฮ้ยเราแบบว่า มันมีคำหนึ่งแรงมากผมได้ยินมาเขาบอกว่าเป็นแบบเป็นกบฏซีรีส์วาย <laughs>
เกิดจากซีรีส์วาย
ใช่เขาบอกว่าเออเราเกิดจากซีรีส์วายแล้วทำไมเราถึงแบบ
จะทิ้งไป
ทิ้งไปอะไรเงี้ยซึ่งหลายบางคนอาจจะแบบไม่เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วคือ ในวัฏจักรที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับเขาก็แบบไม่ได้อยากให้เกิดการเปลี่ยนหรือว่าสลับคู่กันไปมาบ่อยๆ ด้วยการขายภาพลักษณ์ที่เป็น คู่จิ้นหรือว่าการขายงานแบบเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่แฟนคลับอินจากในซีรีส์อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเราก็เลยคิดคุยกันตกลงกันว่าเราก็ควรจะรับเล่นแค่คู่เดียวดีกว่า
อย่างคำว่ากบฏวายนี่โดนทั้งคู่เลยไหมคะแฟนโดนปะ
ของผมผมไม่ค่อยโดนครับเพราะว่าเหมือน ผมไปโดนคำว่าผมจะไปจูบผู้ชายคนอื่นทำไม
อ่า
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราซื่อสัตย์กับแฟนคลับผมคิดว่าแฟนคลับเราก็ไม่อยากเห็นผมจูบกับใคร
เอ้ย
จูบกับเขาคนเดียวก็พอแล้วครับจริง
ไม่พอเราโดนข้อความแบบเนี้ยพอเห็นข้อความแบบนี้รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็กลายเป็นว่า
ๆหน่อย
อืม
ผมเป็นคนอย่างที่ใช่ผมเป็นคนขี้น้อยมากเซนซิทีฟมาก
ขี้หน่อยขี้หน่อย
ก็เป็นคนใส่ใจข้อความที่เขาเม้นต์มา
ผมเป็นคนส่องเยอะมาก
อ่า
แรกๆจนแบบ
พี่มั่นใจ
ผู้ใหญ่เตือนว่าแบบ ให้เลิกส่องได้แล้วเพราะว่าแบบมันจะเป็นทุกข์กับเรามากกว่าใช่ครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
คือนอยตอนนั้นอะคือแปลนนอยทัน
หาทางออกยังไงเออเพราะพี่มึนเขาน้อยมากเลยนะ
ผมนอยขนาดแบบ รู้แม่รู้เลยขนาดไม่บอกแม่ว่าแบบ
อืม
เป็นคนที่ออกหน้าออกตามันกินอะไร
โอ้ยใครก็รู้
เออ
<laughs> ตอนนั้น
เออหน้าก็จะเสียๆหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับผมแล้วเราเลือกที่จะแบบเราไม่ค่อยปรึกษาใครเราจะแบบเก็บไว้คนเดียวมากกว่าใช่
เออ
ไม่งั้นพี่ถามคำถามบ้านๆเลยอยากอธิบายอะไรเขาฟังไหมบางคนเขาเหมือนว่าตัดสินเราไปแล้วว่าก็เราเกิดจากซีรีส์วายเราต้องอยู่กับวายเราจะไปไหนทำไมลูก
ครับผม ผมว่าการที่เราเกิดจากซีรีส์วายเข้ากับผมยอมรับในเรื่องเพศสภาพแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่เราไม่เล่นซีรีส์วายแล้วไม่ใช่ว่าเราปิดกั้น
อืมอืม
เราก็ยังเขาเรียกว่าอะไรส่งเสริมตรงนี้อยู่
อืม
อืม
ใช่ครับผมอย่างแบบการที่ซีรีส์วายเกิดขึ้นตอนนี้เยอะมากมันก็เทียบเท่ากับการที่สังคมเปิดกว้างมากขึ้นเช่นกันครับ
อืม
ก็เลยอยากให้เข้าใจผมหน่อยนะครับ
เรียกว่ามันจะมีแค่มีนและแปลนไปชั่วนิรันดร์ไม่มีคู่อื่นแล้ว
แปลว่า
โอ้มีแต่นิยาย
จบสวยมาก
น้องเขาเกิดยุคซีรีส์วาย
ได้เลย
นิรันดร์เป็นนิรันดร์
นี้ไปยุคคอมเมยันตี
อ่ะงั้นก็ต้อง confirm แบบนั้นครับ
ก็ใช่ครับใช่ครับ
คือจะเป็นแบบว่า
มีนแฟนชั่วนิรันดร์
พี่เขียนจอยป่ะเนี่ยผมจะได้เป็น writer อยู่ในจอยระดา
จบให้คนเข้าใจไปว่า
อ๋อ
สวัสดีค่ะพี่กฤษณาส่งสิน
โอเค
มีแฟนนิรันดร์นะ
อ่ะครับผมได้งั้นก็
ใช่แล้ว
โอเคมีนแฟนนิรันดรค่ะจบเลย
ยืนยันตามนั้น
อ่ะอย่างเงี้ยพอซีรีส์วายมันเกิดขึ้นเยอะเราคิดว่าสิ้นปีคู่แข่งมันเยอะเรากดดันไหม
เออชนกัน
ก็ คุณว่าไงคุณก่อน
เอาว่าไงว่าไง
กลัวถันมาภาคสอง
คือหลายๆคนอาจจะชอบพูดว่าซีรีส์ภาค2อาจจะไม่ได้มีกระแสเปรี้ยงเท่าภาคแรก
อืม
ซึ่งกลัวไหม
กลัว
คุณตอบผมกลัวกลัว
อันนี้
ชอบความเป็นมีม
ชอบมากเลยอ่ะ
พี่ชอบ
ใช่กลัวแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะถ้ายิ่งเรากลัวยิ่งเราหงอแล้วถ้าเราทำออกมาได้ไม่ดีอ่ะมันก็จะไม่ดีไงเราก็เลยก็ต้องพยายามสลัดความกลัวออกแล้วก็ต้องเชื่อมั่นใน
อืม
partner เราเพื่อนๆทุกคนผู้กำกับผู้จัดทุกคน
อืม
อืม
ผู้กำกับผู้จัดทุกคน
อืม เตรียมใจยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นถูกต้องไหม
ว่ามันต้องดีแน่ๆ
เอางี้แปลว่าตัวมีนมั่นใจถึงเราจะเป็นภาคสองเราก็มั่นใจว่าเราจะไม่เจออาถรรพ์
ผมมั่นใจนะผมมั่นใจนะ
คาดหวังดีกว่าใช่ไหมว่าคาดหวังเชื่อมั่นดีกว่า
เชื่อมั่น ก็อยากจะเปลี่ยนแรงกดดันนะมาพัฒนา
หรือหวังว่า
ใช่
มากกว่าครับ
จะพูดมั่นใจก็ไม่เต็มปากเอาละเชื่อมั่นดีกว่า
เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วมั่นใจ
เหรอคุณพูดอ่ะงั้นผมมั่นใจด้วยก็ได้มั่นใจอ่ะ
ผม มั่นใจนะเพราะว่าผมว่าการที่เราทำอะไรเต็มที่อ่ะผลมันจะออกมาดีเสมอเว้ย
ครับผมคุณพี่มีคำดีๆสวยๆไหมฮะ
อ่าให้
ไม่มี
ไม่มีละ
พูดสิมีนแปลนนี้เลยจอเราพูดสิ
นิยายเขียนได้ทีละเรื่อง
เพียเล่นเปิดมา
เชคสเปียร์
สุดท้ายฝากคู่เราวันไหน on air วันไหน
ครับผม
ครับก็ฝากบังเอิญรักซีซั่น2ด้วยนะครับผม on air วันที่3เดือนหน้า เดือนกันยายน
ใช่ใช่ไม่ใช่มันอันนี้มัน
เฮ้ยสอง
2
ปึ้งเอาใหม่
เอาใหม่
วันที่สองไม่ใช่หรอ
2วันที่2
แปน
วันที่2 2 ทุ่ม
ก็วันที่3ดูรีรัน
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่
ครับผมฝากบังเอิญรักซีซั่น2ด้วยนะครับผมเริ่มวันที่2เดือนกันยายนครับผมเวลา2ทุ่มทาง
VTV เท่านั้นนะครับเริ่มวันใช้ออกอากาศทุกวันพุธครับผม
ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ